สวัสดีค่ะนักข่าวสาวซูยองนะคะสำหรับท่านที่ถามกันเข้ามาถึงอาการของ tiffany ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างมีคนดูแลหรือไม่มันเกิดอะไรขึ้นเราจะไปดูกันค่ะ
ตอนนี้อ่านนี่ฟันนี่ไม่สบายยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้อ่านนี่ฟันนี่ด้วยนะคะ เพราะว่ายุนอาเนี่ยก็ได้แต่เฝ้าขอให้พี่ฟันนี่หายเร็วๆแต่พี่ทยอนก็ดูแลแทนยุนอาแล้วล่ะค่ะ
น้องซอขอขอบคุณโซวอนทุกคนที่เป็นกำลังใจพี่ tiffany นะคะ ขอให้พี่ tiffany หายไวๆน้องซอรักพี่ tiffany รักพี่ยุนอาแล้วก็ไม่เคยรักยุงวาแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ฉันรู้สึกเสียใจมากกับอาการบาดเจ็บของ tiffany ฉันไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเธอเลยยังไงก็ตาม ฉันและเพื่อนๆกับแทยอนก็ดูแลเธอเป็นอย่างดี ฟันนี่ ฉันจะซื้อปลาร้ามาเยี่ยมไข้เธอนะซันนี่รู้สึกเสียใจกับอาการบาดเจ็บของ tiffany มากๆเลยซันนี่อยากให้ tiffany หายเจ็บเข่าเร็วๆนะคะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ซุโนชิแดและก็ tiffany ด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ฉันใจหายมากเลยค่ะที่รู้ว่า tiffany ต้องใส่เฝือกอีกแล้ว ฉันรู้สึกแย่มากเลยที่ที่รักของฉันจะต้องบาดเจ็บอีกแล้ว ยังไงก็ตามอยากให้ทุกคนให้กำลังใจ tiffany ด้วยนะคะ ฉันก็คอยดูแลอาบน้ำให้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเฉาตายนะคะ เพราะเรายังกด เอ้ยเล่นเกมกดกันได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ